มาโรงพยาบาลสุขุมวิทหาของกินที่ไหนดี เราจะมาแนะนำร้านอาหารและเครื่องดื่มสำหรับผู้มาใช้บริการที่โรงพยาบาลกันนะคะ โดยที่แรกจะเป็นร้านสตาร์บัคซึ่งเป็นตึกที่ตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลเลย ถัดจากนั้นก็จะมีร้าน Coffee Grindle ร้านจะตั้งอยู่บริเวณสวนด้านนอกตัวอาคารนะคะ โดยจะมีเบเกอรี่แบบโฮมเมด แซนด์วิช ขนมปัง ชา กาแฟ และอาหารอร่อยอีกมากมาย เมื่อเข้ามาในอาคารเราก็จะเจอร้านโอปองแปงให้บริการอยู่บริเวณโถงชั้นหนึ่งค่ะ นอกจากนั้นโรงพยาบาลเราก็ยังมีศูนย์อาหารให้บริการอยู่ที่ชั้น 5A ซึ่งมีทั้งอาหารไทยและนานาชาติ เช่น กระเพราข้าวผัดแบบเบสิก ไปจนถึงสปาเกตตี้ หรืออยากจะทานสเต็กก็มีนะคะ อีกทั้งยังมีบริการกาแฟสด ไอติมให้บริการด้วยค่ะ ซึ่งต้องแลกบัตรก่อนใช้บริการที่ศูนย์อาหารด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็ได้รับประทานอาหารพร้อมวิวสวยๆในบรรยากาศที่เป็นกันเอง มาหาหมอก็อย่าลืมหาอะไรรองท้องกันด้วยนะคะ